ขอกราบท่านผู้ชมครับวันนี้ผม Daino cubb แล้ววันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบใน เอ้ยไม่ในซอยบ้านเรากันนะครับจะมีผู้แข่งขันคนหนึ่งที่อยู่ซอยสี่แต่ตอนนี้เราอยู่ซอยสามนะครับเราไปดูกันว่าผู้แข่งขันอีกคนหนึ่งอยู่ไหน มีอยู่ซอยสี่เนี่ยแต่ว่าผู้แข่งขันคนนึงคือใครไปดูกัน ตามมา
เพราะฉันคิดว่าเพลงรัก ที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ
ตามมาเลยครับ
หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป
นี่คือบ้านของแขกรับเชิญ ที่เลย
เช่นเดียวกับคำว่ารักหากพูดบ่อยๆครั้ง
อันนี้หลังบ้าน จะได้ยินเสียง
กลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนถึงไม่ค่อยได้พูดไป แต่ว่าข้างในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด อยากให้ only one love song for you เพลงที่ฉันเขียนให้เธอจะไม่มีวันหมดความหมาย
หมาเห่านะครับทุกคน ปักกี้ชี้หมา เต้าหู้จุ้ๆไว้ เล่นไหมเล่นไหม ไปเล่นไหม
ยัง เดี๋ยวไปหา
เนี่ยเราจะยังไม่เล่นนะครับเพราะว่าเอ้ยเล่นแหละ แต่ว่าเราจะเล่นแค่สามคนก่อน
หาคน
เดี๋ยวพี่จะให้ เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ชี้หาให้ชี้ก่อน
พี่จะให้ทุกคน ไปหา
ไปก็หน้าสูง
สองคนนี้กันนะครับ แต่พี่ต้องกลับกล้องนะแต่พี่กลับไม่ได้ พี่กลับตอนนี้ไม่ ไปเดี๋ยวผมจะนับเป็นเวลาสิบวินะครับ เอ้ยยี่สิบดีกว่า ไปหาเลยไปซ่อนเลย หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ ไปทุกคน เราจะไปเริ่มหา Khaopun กับคิตตี้กันนะครับ อันนี้เป็นทดลองเล่นเฉยๆนะเดี๋ยวรอเขาฟังมาก่อนค่อยเล่นจริงจริงจังเลย เอาเงินห้าบาทเดี๋ยว Khaopun คิตตี้ อัน จะไปไหนได้ น่าจะทางนี้ ไม่มีนะทุกคนทางนี้ ผมไม่ดูแถวนี้แหละ แถวนี้ไม่มีมันจะไปอยู่แถวไหน ต้องแถวนี้ ไปดูว่ามีหรือไม่ แต่ต้องเลือกปวดแขนแล้วถือถือกล้องเลย ปองกระปูนปองกิตตี้
อ้าวก็กำลังจะเข้าไปแอบเลยโห
นี่ นี่
อ๋ออ๋ออ๋อ กำลังจะเดินเข้าไปแอบเลยโห กำลังจะเดินเข้าไปเลยอ่ะอาชิเดินมาพอดี ความพูดเป็น
ต่อไปครับ ต่อไปครับปุ้นเป็น ปุ้นเดี๋ยว อี พี สองนะไปไปไปปุ้นห้ามจับตรงนี้ เดี๋ยวมันปิด ห้ามจับตรงปิด
เราจะต้องมาหา ยี่สิบวิเหรอ
ปุ้นไปแล้วมันปิด
โอเค
ดูเลยดูมันปิด
ไม่
ไป เดี๋ยวก็จะวง
นับแล้วนะ ไม่เอาอ่ะขี้เกียจ นับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค ครบแล้วทุกคน ป้าไอชิ อ่ะให้อีกสิบวิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ โอเคไป เรารู้ที่แอบของคิตตี้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ที่นี่หรือเปล่า คิตตี้อาจจะวิ่งไปกับอาชิเมื่อกี้ตอนที่เรานับ เราต้องไปดูที่คิตตี้แอบก่อนตอนแรก ตรงนี้ไม่มีใครไปแน่นอนไหน เราจะถ่ายแบบนี้ไปก่อน ใครเห็นช่วยบอกด้วย จะบอกไหมวะ คิตตี้ไม่แอบอยู่แถวนี้หรอกมั้ง แต่คิตตี้อาจจะไปกับอาชิแล้ว คุณคุณ เราจะต้องเดินไปตรงนั้น ดามี่เห็นคน เดินมาแถวนี้ไหม ย่าเห็นอาชีไหม โอเค ได้ ได้หลักฐานมาแล้วนิดหน่อย ไปทางไหนดี ทางนี้ หรือทางนี้ดี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบทางก่อน ห้ามเข้าบ้านหรือเข้าบ้านได้ก็ไม่รู้ แต่เราคิดว่านะ วิ่งไปหน้าสวนก็ไม่อาจเป็นไปได้ แต่เราอะ หาข้ออ้างได้เพราะว่าโทรศัพท์เขาอยู่กับเรา ป้องคิตตี้ มานี่เลยเจอแล้วทุก